สวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ไทยนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ไทยด้วยเช่นกันนะคะ
ครับ
วันนี้ยังเป็นวันผู้สูงอายุด้วย
ครับ ใช่แล้วครับ แต่จริงๆจะเรียกว่าปีใหม่ไทยเท่านั้นก็คงจะไม่ถูกนะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่า
ใช่ค่ะ
ในภูมิภาคอุษาคเนย์ของเราเนี่ยหลายๆประเทศก็มีการเฉลิมฉลองวันสงกรานต์หรือว่าวันมหาสงกรานต์เช่นเดียวกันครับ
ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ คุณอภิเดชจันทรภูมิผู้สื่อข่าวทีมข่าวอาเซียนของเรา มีรายงานเกี่ยวกับงานสงกรานต์หรือว่าเทศกาลน้ำนะคะ
ครับ
ในประเทศเพื่อนบ้านของเราค่ะ ไปติดตามได้ในรายงานค่ะ
เทศกาลสงกรานต์หรือถ้าจะเรียกให้ถูกต้องคือเทศกาลมหาสงกรานต์ซึ่งตรงกับวันที่ สิบสามถึงสิบห้า เมษายนของทุกปีเป็นช่วงเวลาที่รัฐบาลประกาศให้เป็นวันหยุดยาวเพื่อประชาชนที่เดินทางเข้ามาทำงานในเมืองใหญ่จะได้เดินทางกลับภูมิลำเนาเพื่อใช้เวลาร่วมกับสมาชิกในครอบครัวร่วมด้วยกิจกรรมเฉลิมฉลองสนุกสนานครื้นเครงหรือทำบุญตักบาตรสรงน้ำพระตามประเพณีความเชื่อวิถีไทย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ได้มีเพียงประเทศไทยเท่านั้นที่มีการประกาศวันหยุดยาวหรือเล่นสาดน้ำในวันสงกรานต์เพราะประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรืออุษาคเนย์ทั้งลาวกัมพูชาเมียนมาต่างก็มีประเพณีเล่นสาดน้ำเช่นเดียวกันโดยสงกรานต์มาจากคำว่าสังกรตะในภาษาสันสกฤตซึ่งคนในอุษาคเนย์รับเอาวัฒนธรรมนี้มาจากอินเดียพร้อมๆกับการรับเอาศาสนาพุทธและศาสนาพราหมณ์
จริงๆแล้วนะครับคำว่าสงกรานต์คือสังกาลตะในภาษาสันสกฤตเนี่ยมันแปลว่าการเคลื่อนผ่านการข้ามผ่านหมายถึงว่าการเปลี่ยนเดือนนะฮะแปลว่าทุกๆเดือนเนี่ยเวลาที่มันมีการเปลี่ยนเนี่ยมันถือว่าเป็นวันสงกรานต์ทั้งหมดยกเว้นก็แต่วัน ตอนช่วงรอยต่อระหว่างเดือนมีนาไปถึงเดือนเมษาที่เขาเรียกว่าวันมหาสงกรานต์นั่นคือการเปลี่ยนปีนะครับพอเปลี่ยนปีปุ๊บเขาก็เลยถือว่าวันนี้เป็นวันปีใหม่
โดยทั่วไปแล้วเรามักเข้าใจว่าประเพณีสงกรานต์เป็นประเพณีขึ้นปีใหม่ของไทยแต่จากหลักฐานทางประวัติศาสตร์ระบุว่าวันขึ้นปีใหม่หรือวันแรมหนึ่งค่ำเดือนอ้ายนั้นเป็นประเพณีที่ทั้งชาวเมียนมาชาวลาวและชาวกัมพูชาต่างก็มีกิจกรรมเฉลิมฉลองและโดยส่วนมากประเทศในแถบนี้จะนับถือศาสนาพุทธดังนั้นประชาชนจึงนิยมเข้าวัดทำบุญและสรงน้ำพระในเวลาตอนเย็นนอกจากนี้ยังมีประเพณีการรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่หรือการเล่นสาดน้ำกันของหนุ่มสาว
ส่วนของเรื่องของการสาดน้ำเนี่ยมันเริ่มมาจากในพม่าก่อนในพม่านี่สัก เมื่อราวร้อยปีที่แล้วตรงกับสมัยรัชกาลที่ห้าของของไทยเราเนี่ยนะครับก็เริ่มมีการที่จะสาดน้ำกันขึ้นซึ่งมันเริ่มขึ้นเพราะว่า คนพื้นเมืองพม่าเองเนี่ยนะครับเขา มีความเครียดสะสมมาจากการที่โดนเจ้าอาณานิคมคืออังกฤษเนี่ยปกครองนะฮะเขาก็จะเอาน้ำเนี่ยไปสาดใส่ ทหารฝรั่งทหารอังกฤษ นะฮะโดยที่อ้างว่ามันเป็นประเพณีประเพณีสาดน้ำแบบนี้ในพม่าเนี่ยมันค่อยส่งเข้ามาในในไทยนะครับซึ่งตอนแรกก็คงจะเริ่มไปทางล้านนาก่อนนะนะแล้วก็ลงมากรุงเทพลงมากรุงเทพแล้วจากกรุงเทพก็ขยายไปลาวไปกัมพูชาอะไร นะครับ
อย่างไรก็ตาม วันสงกรานต์มีชื่อเรียกที่แตกต่างกันออกไปในแต่ละประเทศ เช่นเมียนมาเรียกวันสงกรานต์ว่าตินยาน หรือประเทศลาวเรียกช่วงเวลาเทศกาลนี้ว่าวันขึ้นปีใหม่ลาว ส่วนกัมพูชาเรียกว่าชะอวนชะนำทะเมย หรือช่วงปีใหม่ แต่ก็ยึดเอาช่วงวันที่ สิบสามถึงสิบห้า เมษายน เป็นช่วงเวลาที่สำคัญตามประเพณีของแต่ละประเทศ และเป็นประเพณีที่ชาวอุษาคเนย์มีร่วมกันส่วนบรรยากาศและกำหนดการจัดงานของแต่ละประเทศจะเป็นอย่างไรนั้น จะมีรายละเอียดให้ติดตามในรายงานพิเศษชุดต่อไปครับ อภิเดชจันทรภูมิ ทีมข่าวอาเซียนสปริงนิวส์ รายงาน
ครับก็เห็นบรรยากาศในการฉลองสงกรานต์เนี่ยในหลาย
ค่ะ
ๆ ประเทศนะครับ เห็นแล้วเนี่ยอยากจะขึ้นไปบนรถปิกอัพแล้วก็ไปเล่นน้ำด้วยจังเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
อ่าตอนนี้เรามาดูข่าวเกี่ยวกับวันสงกรานต์นะครับในประเทศกัมพูชากันบ้าง จากหนังสือพิมพ์เดอะพนมเปญโพสต์ของกัมพูชาครับพาดหัวข่าวไว้บอกว่า Songkran set to break records in tourism and line dancing ครับสงกรานต์ในกัมพูชาครับหวังที่จะทำลายสถิติการท่องเที่ยวหลายสถิติทีเดียวนะครับตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับจนถึงวันที่ สิบหก เมษายนก็จะเป็นงานเทศกาลนะครับที่จัดขึ้นนะครับใหญ่ที่สุดในจังหวัดเสียมราฐเลยนะก็เป็นจังหวัดที่เป็นที่ตั้งของนครวัดด้วยเนี่ยนะครับก็จะเรียกกันว่าเทศกาลอังกอร์ซองกรานต์นะหรือว่าสงกรานต์ของนครวัดนั่นเองนะครับก็มีการเตรียมทำลายสถิติเนี่ยนะครับต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะฮะก็จะจัดตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่
ค่ะ
สิบหก นะครับคาดว่าจะมีผู้เข้าร่วมเนี่ยมากมายทีเดียวนะคาดว่าจะทำให้ตัวเลขของนักท่องเที่ยวเนี่ยเพิ่มมากขึ้นเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะจากเดิมเนี่ยนะครับตอนนี้คือนักท่องเที่ยวต่างชาตินะเพิ่มขึ้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะเป็น สามหมื่น คน จากผู้เข้าร่วมทั้งหมด สี่แสน คนนะครับเมื่อปีที่แล้วปีนี้คาดว่าจะมีคนเข้าร่วมทั้งหมด ห้าแสนคนนะครับ
อืมค่ะ
ในจำนวนนี้มีสถิติอะไรบ้างที่เขาจะจัดทำกันนะครับก็มีกิจกรรมอย่างเช่นการแข่งวัวลากเกวียนนะครับการแสดงศิลปะวัฒนธรรมนะครับแต่ว่าไฮไลท์จริงๆเนี่ยนะครับอยู่ที่นี่ครับเป็นการรำวงนะครับรำวงต่อเป็นแถวยาวเลยในอาณาเขตของนครวัดเนี่ยคนเข้าร่วมรำวงถึง สองพันสิบห้า คนก็คือปี สองพันสิบห้า
โอ้โฮ
ไงครับ
น่าไปมาก ๆ เลยนะคะ
นอกจากนี้นะครับจะมีการ ทำเป็นเหมือนเป็นอาหารพื้นบ้านที่เป็นขึ้นชื่อของกัมพูชาเนี่ยนะครับที่จะเรียกว่าเป็นปลาเจ้ากัมพูชาเนี่ยก็จะมีการแสดงด้วยเช่นเดียวกันแล้วไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งนะครับคือการทำข้าวต้มมัดครับที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับบอกว่านี่ถึงขนาดผู้นำของเขานะครับนายกรัฐมนตรีเซนเนี่ยออกมาบอกเองเลยนะฮะจะมีน้ำหนักถึง
ค่ะ
สามจุดสอง ตัน ซึ่งใหญ่เป็น สอง เท่าของปีที่แล้วที่เคยทำไว้นะฮะก็เหมือนเมืองไทยนะครับที่เวลาที่เรามีเทศกาลสงกรานต์หรือว่างานบุญเนี่ยเราก็จะทำขนมพื้นบ้านหนึ่งในนั้นก็จะเป็นข้าวต้มมัดด้วยนะครับฟังแล้วก็น่าไปเที่ยวมากๆเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ จากกัมพูชานะคะ ตอนนี้เราจะไปติดตามบรรยากาศสงกรานต์ที่เมียนมาซึ่งมีการเฉลิมฉลองเช่นเดียวกัน กับผู้สื่อข่าวคุณ Zaw Win Than หนังสือพิมพ์ The Myanmar Times ค่ะ
Hi.
Hello.
Hi.
Yeah.
Hello.
Yeah, I have to say happy Thingyan, right?
Happy Thingyan, yes.
Yeah, that's happy Songkran, right?
Yes. Uh-huh. So it
Okay.
Happy Songkran.
means
Yeah.
Yeah.
Happy New Year in Myanmar, right?
True.
Okay, so yeah, please share us the atmosphere in Myanmar right now.
Right now, today is the first day.
Mm-hmm.
So mostly the first day is uh, played by child and the little kids.
Mm-hmm.
So it's not so much uh, in the high beat, but it's a little dry. But uh, on the street, if you see, mostly uh, playing by the young kids.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
But starting from tomorrow until Thursday, it will be a huge celebration.
Okay.
Okay, so how do you celebrate Songkran or Thingyan in Myanmar?
Yeah. Yeah, it's celebrated traditionally in the other side, but mostly in the city like Yangon and Mandalay, it's more like a modern celebration. And, you know, throughout the city, you will see a lot of pandal, which is so huge with uh, D J setting and, the, you know, the fully lighting in the night and the playing with water pipe,
Mm-hmm.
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 such kind of things. And the people traveling throughout the city by car and wearing very, trad- I mean, like very modern look.
Mm-hmm. So it, it's just like in Thailand.
<laughs> So in that way, it's celebrating here.
Mm-hmm.
Yeah.
Oh,
<clears throat> What about in Thailand?
Okay.
The same, I think.
Yeah, it, it's pretty same in Thailand as well.
yes.
Mm-hmm. I see.
Yeah, and we go to temples as well.
Mm-hmm.
Mm-hmm. Yeah, mostly here, the, the I think, I mean, on seventeenth is a New Year first day.
Temple and we splash the water.
So on that day, you will see everybody go to the temple, especially
Yep. Mm.
Mm-hmm.
Shwedagon Pagoda in Yangon is crowded with every pilgrims and people from outside of city as well come. So that
Mm-hmm.
Mm-hmm.
day is special day because it's a New Year day, the Myanmar New Year first day.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mm, all right.
Yeah.
Okay.
Okay.
Thank you very much for joining us today.
Sure. Thank you so much and a happy
Okay, bye.
Thank you.
Songkran.
Bye.
Bye bye.
Bye-bye.
ครับนะครับก็เป็นการต่อสายตรงมาจากบรรยากาศวันแรกนะครับสงกรานต์วันแรกที่ประเทศเมียนมาซึ่งเขาก็มีการเฉลิมฉลองคล้ายๆกับไทยเลยนะครับที่เราดูภาพเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ก็ฉลองทั้งหมดนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบสาม ถึง สิบหก เมษายนค่ะ
ครับ
ส่วนวันที่ สิบเจ็ด เมษายนจะถือว่าเป็นวันแรกของปีแน่นอน คนเมียนมาส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ ก็จะต้องไปเข้าวัดทำบุญกันนะคะ
ครับ
ซึ่งคุณซอบอกว่าการเฉลิมฉลองสงกรานต์หรือว่าปีใหม่ที่เมียนมาที่เขาเรียกว่าติงกันเนี่ยนะคะ
อืม ครับ ครับ
ก็มีการ สาดน้ำเล่นน้ำคล้ายๆบ้านเราเลยนะ ถ้าเกิดตามในเมืองหน่อยก็อาจจะแบบขึ้นรถกระบะ แล้วก็มีการเปิดเพลงเต้น
อืมมีคอนเสิร์ตมีอะไรเล็กๆด้วยนะครับ
มีคอนเสิร์ตอะไรอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของสมัยใหม่นะคะแล้วก็ที่ที่คนไปเฉลิมฉลองก็แน่นอนที่ย่างกุ้งแล้วก็มันดาเลย์
ครับ ครับแต่ทีนี้พอวันที่ สิบเจ็ด นะครับซึ่งเป็นวันแรกของศกใหม่เนี่ยนะครับก็จะไปเข้าวัดกันและหนึ่งในสถานที่ที่คนจะไปกันมากๆก็คือเจดีย์ชเวดากองนั่นเองครับ
ค่ะ อ่าใช่ค่ะ ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่น่าสนใจนะคะ เชื่อว่าคนไทยก็น่าจะไปเที่ยวที่นั่นเยอะเหมือนกันในช่วงนี้ค่ะ
ครับมาต่อกันที่ ASEAN Headline นะครับแต่ว่าเราจะไปดูประเทศที่อยู่นอกอาเซียนกันบ้างนะครับ
ใช่ค่ะ ไปดูเรื่องราวของประเทศจีนนะคะ มีพาดหัวจาก The People's Daily ค่ะ บอกว่า High Speed Rail Network a calling card for China ตอนนี้เครือข่ายรถไฟความเร็วสูงถือว่าเป็นจุดขายใหม่ของจีนเลยค่ะ ทุกวันนี้เนี่ยเวลาที่นายกรัฐมนตรีของจีนนายหลี่เค่อเฉียง ไปเยือนประเทศไหนก็ตามนะคะ ต้องสวมบทบาทเป็นเซลล์เลยเป็นนักการขายค่ะ
ใช่ครับ
ก็คือขายโมเดลรถไฟความเร็วสูงนะคะ รุ่น ซี เอช อาร์ สามแปดศูนย์ เอ ค่ะ แล้วก็นี่เป็นการสร้างภาพลักษณ์ใหม่ของการส่งออกเทคโนโลยีเกี่ยวกับรถไฟนะคะที่ Made in China สู่โลกกว้างด้วย
ครับ
แล้วตลอดเวลาที่ผ่านมานะคะนายหลี่เค่อเฉียงเนี่ยได้ไปเป็นเซลล์เนี่ยขายรถไฟความเร็วสูงของจีนให้กับ สิบสอง ประเทศแล้วนะคะ ซึ่งอย่างบริษัทที่ดูแลด้านรถไฟความเร็วสูงของจีน ชื่อบริษัท ซี เอส อาร์ Corporation บอกว่าได้เซ็นสัญญามูลค่า หนึ่งพัน ล้านเหรียญสหรัฐในปี สองพันสิบสาม ผลิตรถไฟให้กับอาร์เจนตินา ตอนนี้ส่งไปแล้ว ห้าสิบสี่ ขบวน ที่กรุงบัวโนสไอเรสนะคะ นอกจากนี้ก็ยังส่งเจ้าหน้าที่มากกว่า สามสิบ คนไปอาร์เจนตินาเพื่ออบรมด้านเทคนิคให้กับพนักงานรถไฟที่นั่นด้วย ถือว่าเป็นตามเป้าประสงค์ของบริษัท ซี เอส อาร์ Corporation ซึ่งเป็นรัฐวิสาหกิจของจีนนะคะ แล้วก็รัฐบาลจีนด้วย ที่ต้องการจะพัฒนาโครงการขายรถไฟให้เป็นโครงการระดับสากล ตั้งแต่ผลิตภัณฑ์จนถึงบริการแล้วก็ส่งออกเทคโนโลยีต่างๆ นอกจากนี้นะคะยังมีเรื่องของการลงนามข้อตกลงกันสร้างทางรถไฟเชื่อมระหว่างไทยกับจีนด้วยนะคะ แล้วก็มีโครงการรถไฟความเร็วสูง เชื่อมสิงคโปร์และมาเลเซียตอนนี้อยู่ระหว่างการสร้างค่ะ นอกจากนี้ยังมีนะคะที่แอฟริกาใต้ด้วย
ครับ
จีนก็จัดส่งหัวรถจักรจำนวน เก้าสิบห้า คันไปให้เหมือนกันนะคะ ซึ่งประธานาธิบดีของแอฟริกาใต้นายจาคอบซูมานะคะ ก็ถึงกล่าวชื่นชมตอนนั้นเลยนะคะ ว่าจีนเนี่ยเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้การผลิตในประเทศ แล้วก็การถ่ายทอดเทคโนโลยีต่างๆ ในแอฟริกาใต้เนี่ยประสบความสำเร็จด้วยค่ะ นี่ก็เลยเป็นพัฒนาการของจีนว่าแหมตอนนี้นะคะ บทบาทใหม่ค่ะ ก็คือต้องส่งออกรถไฟความเร็วสูง จะสังเกตว่าไปที่ไหนในโลกเนี่ยจะมีการพูดถึงเรื่องนี้ตลอดเลย ก็เพื่อตอบโจทย์เรื่องของการสร้างทางรถไฟสายใหม่เส้นใหม่ของจีนด้วย
ครับข้ามจากประเทศจีนนะครับไปที่ประเทศญี่ปุ่นกันบ้างนะครับพูดถึงญี่ปุ่นเนี่ยจะมีอาหารอยู่จานหนึ่งก็คือข้าวหน้าปลาไหลนะฮะปกติคุณมิชอบไหมครับ
ค่ะ ค่ะ อืมดังมาก ก็กินอยู่บ้างนะคะ
ครับนะครับแต่ว่าคนที่ชอบปลาไหลเนี่ยอาจจะได้ยินแล้วไม่ค่อยรู้สึกสบายใจเท่าไหร่เพราะว่าจำนวนของปลาไหลเนี่ยลดลงจนรัฐบาลต้องออกกฎหมายขึ้นมาใหม่ครับ
ค่ะ
เป็นกฎหมายนะครับที่เป็นระบุให้มีการพูดถึงใบอนุญาตนะครับจากหนังสือพิมพ์ The Japan Times ครับบอกว่า licensing system for eel farmers to debut in fall ครับ fall ก็คือในฤดูใบไม้ร่วงกับประมาณปลายปีนี้นะครับสำนักงานเกี่ยวกับการประมงของประเทศญี่ปุ่นครับเตรียมที่จะใช้ระบบออกใบอนุญาตสำหรับการเลี้ยงปลาไหลนะครับในเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะครับเนื่องจากปัจจุบันนี้จำนวนปลาไหลในญี่ปุ่นเนี่ยถึงอยู่ในภาวะที่เรียกว่าเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์แล้วนะครับภายใต้ระบบใหม่นี้การเพาะเลี้ยงปลาไหลในญี่ปุ่นเนี่ยนะครับจะต้องได้รับการยินยอมจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการประมงเนี่ยนะครับซึ่งมาตรการนี้เนี่ยจริงๆแล้วก็ประกาศบังคับใช้มาแล้วแล้วก็มีเกษตรกรเนี่ยที่เลี้ยงปลาไหลเข้าร่วม
ค่ะ
ห้าร้อยสิบห้า คนทั่วประเทศนะก็เริ่มมาลงทะเบียนแล้วนะครับทั้งนี้การเปลี่ยนตรงนี้เนี่ยนะครับก็คาดว่าจะมีบทลงโทษที่เข้มงวดมากขึ้นด้วยแล้วก็จะไม่ใช่ว่าใครเนี่ยจะสามารถเลี้ยงปลาไหลได้นะครับ
ค่ะ อืม
คือคนที่จะมาเลี้ยงปลาไหลได้เนี่ยเขาจะมีจำนวนที่จำกัดอยู่นะจำนวนหนึ่งต้องรอให้คนจำนวนนี้เลิกทำอันนี้ไปก่อนหรือว่าเสียชีวิตไปก่อนคนหน้าใหม่เนี่ยนะครับซึ่งสามารถที่จะเข้ามาทำกิจการตรงนี้แทนได้นะครับทางนี้ครับทางด้านผู้อำนวยการของฝ่ายส่งเสริมนะครับการพัฒนาทรัพยากรนะครับของสภาวิจัยของพรรค
ค่ะ ค่ะ
แอล ดี พี เนี่ยนะครับที่ชื่อว่าคุณชิเกโตะฮาเซะเนี่ยก็ได้ออกมาบอกว่ามาตรการตรงนี้เนี่ยนะครับแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของประเทศญี่ปุ่นในการอนุรักษ์สัตว์ก่อนที่จะมีการประชุมลงนามในอนุสัญญาว่าด้วยการค้าระหว่างประเทศเกี่ยวกับการอนุรักษ์สัตว์ที่ใกล้จะสูญพันธุ์รวมถึงพันธุ์พืชด้วยนะที่เรียกว่าอนุสัญญาวอชิงตันที่จะมีขึ้นในปี สองพันสิบหก หรือว่าปีหน้าครับ
ค่ะ นี่แสดงว่าต้องกินปลาไหลกันเยอะมากจริงๆนะคะ ถึงขั้นเสี่ยงกับภาวะสูญพันธุ์เลยทีเดียว
ครับแต่ว่าก็ต้องอนุรักษ์เอาไว้นะไม่งั้นก็จะไม่มีให้ทานนะครับ
ค่ะ ค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดของเดินหน้าอาเซียนนะคะ เราจะไปปิดท้ายกับเพลงที่คุณ
ครับ
Zaw Win Than ฝากมาให้เป็นเพลงเกี่ยวกับเทศกาลสงกรานต์ของเมียนมานั่นแหละ
ครับ
หรือว่าปีใหม่เมียนมานะคะ
ครับ
แล้วก็มีศิลปินหลายคนร่วมร้องค่ะ
ครับ
แล้วก็ขอฝาก Facebook ของรายการด้วยนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช อาเซียนฟีโนมินอน ค่ะ
วันนี้เราสองคนต้องลาก่อนนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ